อนี่ขั้นตอนสุดท้ายนี่
음, 살짝 살짝.
อืมนี่พี่น้องครับผมนี่คือเฮ็ดส้มบักแตงเนาะครับพี่น้องเนาะยัดใส่เอาเอาอันเครื่องนี่
조금 만 음, 좀 많이 넣어도 돼. 이래갖고 이렇게 묻혀서.
แล้วก็ว่างเข้าไปนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่
음, 그렇 지. 거 기다가. 음,
อืม
그렇지, 그렇게.
ถ้ามาเรียนเอามื้อนี้กลับไปประเทศไทยก็ไปเฮ็ดเอาว่าซั่นได้ว่า
음, 속에다 넣는.
กลับไปแท้กูก็เป็นวรรณษาชิมจิเลยตุ๊กกี้เป็นคนเฮ็ด
오케 이. 음, 그렇게 해갖고 눌러. 오케이. 음, 잘하네. 음, 그렇게.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องทางเพจสนองวรรณษานักล่าเงินวอนนำเด้อครับเด้อมื้อนี้สนองวรรณษาสิพาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนการทำกิมจิแตงกวากันเนาะครับเนาะว่าเฮ็ดแบบใดดูคลิปนี้จบเฮ็ดเป็นทันทีครับผมเฮาได้แตงมาเฮาก็เอามาล้างนะครับพี่น้องเอามาล้างบักแตงนี่ล้างสี่รอบเลยนะครับเด้อเพื่อความสะอาดล้างมาแล้วก็มาตัดหัวตัดท้ายตามภาพเลยครับพี่น้องครับผมพอล้างแตงสะอาดสะอาดแล้วเด้อครับเด้อก็เอามาปาดแบบนี้ครับพี่น้องมาพาหัวนะครับเนาะให้มันเป็นซีแฉกเนาะครับพี่น้องเนาะเพื่อที่จะยัดอุปกรณ์นะครับผมคือเป็นยัดใส่พวกเครื่องปรุงเครื่องต่างๆนะครับเด้อมาเบิ่งเครื่องกันนะครับว่ามีหยังแหน่นะครับเนาะอ่าอันใด
อันนี้ก็ต้องระเบิด
อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมกระเทียมบดมาแล้วนะครับพี่น้องเด้อจักบาทละนี่ สี่พันห้าร้อยวอนประมาณร้อยกว่าบาทกระเทียมบดมาแล้วแล้วก็จะเป็นกุ้งจอมนะพี่น้องนะนี่กุ้งจอมครับพี่น้องบ่มันถึกๆได้นี่นะมันเกือบหมื่นพุ่นทีนี่นี่กุ้งจอมกระเทียมกุ้งจอมแล้วก็จะมีผักเปี้ยนครับพี่น้องผักเปี้ยนเพิ่นก็สิมาหั่นเป็นท่อนไปเฮ้ยหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนผสมกันนะครับพี่น้องอ่าแล้วก็จะมีเดี๋ยวถ้ามีหยังอีกเดี๋ยวผมสิเอามาเว้าสู่ฟังนะครับเด้อตอนนี้ก็ขั้นตอนก็เป็นการฝานบักแตงนะครับโอ้บักแตงกีบง่ายแต่ว่า <laughs> นี่บ่
กีบไต้หัว
กีบไตกันบักง่ายนึง <laughs> เพิ่นจะบ่เฮ็ดสุดนะครับพี่น้อง
โอ้ยอายได้บาน
นี่นี่จะพาให้เป็นประมาณนี้นะครับจะบ่เป็นตอนไผตอนมันนะครับนี่ให้มันค่าอยู่กันแบบนี้นะครับเนาะหรือว่าบางคนเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นเปียงไผเปียงมันแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามื้อนี้จะเฮ็ดบ่ให้มันออกจากกันนะครับพอเฮาฝานได้แล้วก็ใส่เกลือเนาะครับเนาะเกลือนี่ก็กาๆเอาเนาะนี่โรยให้ทั่วๆนะครับผม
하나요?
เนี่ย
이거 갖고
ใส่เกลือ ขั้นตอนการใส่เกลือเด้อครับพี่น้องเด้อใส่เกลือแล้วจะใส่น้ำเล็กน้อยนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าใส่น้ำให้ท่วมคือใส่น้ำเพราะว่ามันเจืออ่ากับเกลือนี่ให้มันผสมกันแล้วให้มันเข้ากันกับเนื้อของแตงกวานะครับพี่น้อง จะพักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจนว่าแตงมันกรอบนะครับพี่น้อง เพิ่นจะให้แตงกับเกลือนี่กับน้ำให้มันเข้ากันก่อนที่จะเอาไปผสมกับเครื่องปรุงอิหยังต่างๆนะครับเด้อเพิ่นจะใส่น้ำแบบนี้แล้วหมักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเฮาก็กัดเบิ่งนะครับว่ามันกรอบหรือบ่กรอบนะครับพี่น้อง เอาผักแป้นนะครับหนูมาลง
พันกว่าบาทอยู่นี่ล่ะถ้าพันได้หลายอยู่ดิ
พันกว่าวัน ชอนอนอ๋อ โอ้ได้หลายตัวนี่
ซื้อมาคัน
เออคือว่าขันสมกินซื่อๆก็ได้เด้เนาะเฮ้ยเนาะ ได้หลายไหม
โอ้ที่ใช่อ่ะ
นี่จะมาล้างนี่จะมาล้างนี่นะ ต่อไปก็เป็นการล้างผักแป้นเนาะครับเนาะผมก็บ่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอิหยังบ้านผมเอิ้นผักแป้นเด้อครับพี่น้องเด้อการล้างผักแป้นก็คุณยายเพิ่นก็เอาหอมมาปอกเนาะครับเนาะเอามาปอกหอมประมาณสองหัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเว้าให้ฟังว่ามันมีอุปกรณ์อิหยังแหน่เครื่องปรุงเครื่องเคียงอิหยังต่างๆส่วนผสมมีหยังแหน่เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อก็เอาผักแป้นมาล้างบักอย่างดีเลยนะครับทำความสะอาดอย่างดีทุกทุกขั้นตอนนี้เน้นความสะอาดนะครับพี่น้องเอาผักแป้นมาล้างเพื่อที่จะเอาไปหั่นเด้อครับพี่น้องเด้อ
ไปก็เป็นขั้นตอนการหั่นผักแป้นนะครับผม ก็หั่นประมาณหนึ่งนิ้ว กว่าๆนะครับ ถึงสองนิ้วนะครับผมกะกะเอานะพี่น้องนะ อืม ก็รวมรัดตัดตอนแล้วนะครับเนาะ คลิปจะบ่ได้ยาวนะครับพี่น้องก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะ ผักแป้นก็เอามาแล้วก็มาหั่นครึ่งก่อน แล้วก็มาจุ่มใส่กันนะครับ แล้วก็มาหั่นอีก ประมาณสองนิ้วนะครับผม กะเอานะครับผมโออีนี่โออีคือบักเตียงนี่สี่สิบหน่วย
양파 두 개. 응.
ชาชิเกะโยโออี
오 이 몰 라.
어, 사 십 개 쳐.
ชาชิเกะ
응.
혹시แล้วก็บักเตียงสี่สิบหน่วยประมาณว่า บัดที่นี่ยังผ้านี่สองหัว ทูเก
양파 큰 거 두 개, 큰 거 두 개.
เอ่อครึ่งโกทูเกโอเค
응.
บัดที่นี่อันนี้ทูตันทูตันคือเท่าไหร่บุญ
어, 그거.
อืม
그거 두 개.
สองสองแพ็คอันนี้ ผสมกันสูตรนี่ต้องเป๊ะด้วยแล้วว่า ประมาณนี้แล้วก็อันนี้อีก็อีก็ทานน้อยเหรออีก็
아 니야, 아니야.
응, 아니, 응.
너 사진 찍어놓고 사모님이 요만큼 했는지 이만큼 했는지 봐야 돼. 네가
<laughs>
그게 기법인데 말 안 가르쳐줘.
เออ นี่ก็หั่นแบบนะ
너 사진 찍어, 사진 이렇게.
เออ
새우젓? 이 거 다 안 들어가.
쬐 끔
เออ
숟가락 몇 개야? 하나, 둘, 세 개.
เออ
이거, 이 거, 이것도 하나, 둘, 셋.
다 넣으 면 짜.
เออโอเค
어, 중요한 게 그거 야.
เกลือใส่หลายปานใด อันกระเทียมใส่หลายปานใด อันปักกุ้งจ้อมใส่หลายปานใดแล้วว่าก็ต้องตามสูตรเป๊ะ
음. 사모 님 기분 나쁘고 소금 많이 넣어.
ๆเออ
기분 좋아 그러고 소금 조금 넣어.
<laughs>
매일 풀려 그래서 맛이 이상해.
คันอารมณ์ดีก็ใส่เฮ็ดดีๆ นี่ครับพี่น้องหอมหัวใหญ่
그 촬영을 해야지.
เอามาก็มาใส่นี่นะครับผม
숟갈 몇 개?
하나,
มานะ
하나, 둘,
두
คือ
개만 넣어봐. 짜.
มันเข้มมาสั่นใส่หลายบ่ได้มันเข้ม
두 개만 넣어봐. 그러 면서 세 개 넣는다.
ประมาณสองช้อนครึ่งนะครับเนาะเออเออนี่สองช้อนครึ่งผสมใส่กับผักแป้นเนี่ยนะครับเนาะผักแป้นนี่บ่บ่ถึงกิโลหรอกเนาะประมาณมันมันบ่บ่บ่นั่นดอก
좀 마늘.
กุ้งจ่อมนี่ใส่สองช้อนครึ่งบัดนี้มาเนื่นนี่กะกระเทียมบดนี่สิใส่หลายปานใดนะครับเนาะต้องตามสูตร
응,하 나,
โอ้บ่งบังง่ายๆเลย
둘,
อืม
셋,
โอเคเซเกเซบอนโอเค
셋, 넷,
กระเทียมบดสามช้อนใหญ่ๆนะครับเนาะกับกุ้งจ่อมอีกสองช้อนครึ่งอืมบัดนี้เพิ่นสิย่องใส่กันที่บัดนี้
셋, 예, 구,
อืมนะครับเด้อแนวตวงบักพริกครับพริกบดนะครับอีกก็แมวไว้อีกก็
하나,
เออหนึ่งครอบ
음,
นะครับเนาะฮานาแล้วสองครอบนะครับพี่น้องเซเกโอ้
더 안 매워요? 매워요.
สี่ครอบโอ้สามครอบครึ่งอ้าว
몰 라요.
มุลาท่าน
이, 이,
อืมโยงขึ้นมาอืม
음,살 살. 음, 살살.
อืมนะครับเนาะนี่ส่วนผสมส่วนผสมเด้อโอ้อันนี้น้ำปลา
얘를
ครบเออใส่น้ำปลาเข้าไปอีกอันนี้หัวน้ำปลาเนาะครับครึ่งเดียวโอ้ครึ่งครอบ <coughs> สะก่อน
깨끔.
จะกลุ่มมาสั่นอันนี้หัวน้ำปลาเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
เออหัวน้ำปลาละ
หอม
อืมใส่บักพริกเข้าไปอีกแม
พอหน่อ่ยพอหน่อย
บักพริกเป็นสี่ครอบครึ่งเออมันบ่แดงที่
เออมีสีสัน
เออเพราะว่ามันบ่ค่อยเผ็ดปานใดดอก
ใส่อีกนะ
<coughs> นี่คือตามสูตรเลยเด้อครับพี่น้องเพิ่นจะเฮ็ดทุกปี
โอ้ยนี่สิเฮ็ดกินได้อยู่นี่
คันคันคันสูตรจังซี่เฮ็ดได้แม่นบ่เฮ้ย
อืม
เออๆ
풀, 찹쌀풀.
โอ้แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวอันนี้คือแป้งข้าวเหนียวเด้อครับพี่น้องเด้อแป้งข้าวเหนียวที่มันเป็นแป้งอยู่นี่ใส่ครึ่งคอปนะครับมาผสมกับน้ำร้อนน้ำร้อนนี่คือห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับผมแล้วก็ผสมให้มันเป็นเนี่ยละเหนียวๆแบบนี้แล้วก็เอามาผสมกันตามสูตรเลยนะครับพี่น้องเด้อนี่คือแป้งข้าวเหนียวครับผมเพิ่นเอามาเฮ็ดจังไดวะฮึ
เอาให้ให้มันสมหน่อยนึงไว้มันสมไว้วะ
เอามาต้มเอาบ่นี่
เออมาใส่น้ำห้อนนี่ล่ะเอาเฮ็ดได้อยู่ดอกเออ
แป้งข้าวเหนียว แม่นบ่ เด้อ
김치 맛있는 냄새 난다. 넣고
좀 넣어야 돼.
อืม
소금도 넣고.
น้ำปลานี่ส่วนผสมนี่เฮาก็เติมเรื่อยๆนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือน้ำปลาถ้าเฮารู้สึกว่ามันจางเฮาก็ใส่ลงไปลาบางที่ก็อาจจะได้ใส่น้ำตาลนำนะครับพี่น้องปรุงไปพร้อมนะครับพี่น้องเฮ็ดไปนำปรุงไปนำนะครับผม
맛을 보 고
เจ้าเจ้าเจ้าซิมเบิ่ง
그 소금이랑 이걸로 간을 맞춰야 지.
แพงโอ้มันจะเข้มหรือจางหรือจังใดเฮาซิมเบิ่งนี่คือเครื่องปรุง
그 그걸 그거를 기억해야 돼. 기억, 기 억.
음, 음.
짠지 싱거운지.
응.
เด้อ
그래서 그 맛을 기억해서 이렇게 만드는 거야.
음, 음.
좀,
간간해?
음, 아니, 이제 좀 숨이 죽어야 돼.
싸노.
จางสักหน่อยบ่
응?
꿈토 이거는
소금
네.
더 넣어.
네.
짜.
자요?
이게 이제 절어져야 돼.
오, 지금 짠데.
아.
자, 이렇게.
먹어봐.
아니, 나는 뭐 그만 안 해.
아니, 그래도 간을 봐야 돼.
เพราะว่าเออบักแตงมันก็มีเกลืออยู่แล้วอ่าโอ้อีอีโชกุมอิโซโย
짜지? 좀 짭짤하지?
아니, 싱거운데?
지금은
싱거워?
응.
อืม
난 짠데.
ผู้หนึงว่าเข้มผู้หนึงว่าผู้หนึงว่าจืด
입이 다, 입이 다 틀려.
<laughs>
야, 입이 다 틀려, 지금.
เฒ่าแก่ว่าจาง
야, 난 짠데?
ผู้หนึงว่าเข้มแล้ว
그래서 새우젓을 좀 넣어.
아니야, 이거 돼.
맞아, 그거 액젓을.
응,
조금 또
네, 조금.
오케이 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 사모님 됐어요.
네, 그래야.
오케이.
응,
네, 한 번 더 눌러.
네.
어, 오케이.
응.
그러니까 산흥,
네.
간을 보고
네.
싱거워. 그럼 이거나 이거나 조금씩 더 넣는 거야.
네.
그래서 내 입맛하고 맞추는 거지.
음. 네.
아, 이거 맛있다 했을 때 스톱.
เฮาเฮ็ดให้มันถูกปากเจ้าของหั่นแหละ
어, 그때 스톱. 음.
โอ้ยข่อยใส่ผงชูรสแล้ว
네. <laughs>
ข่อยสีนัว
아니, 왜냐면 또 이게 태국 사람 입맛에 어떻게 될지 몰라. 이거는
그래.
그러니까, 그러니까 우리 입맛하고,
틀려. 맛이 틀려.
틀려, 맛 틀려.
음, 토끼
네.
그러니까.
입맛하고 네 입맛하고 또 틀린 거야.
ใส่ ผงชูรสนี่โอเค
그래요.
어, 여자 입맛,
어.
남자 입맛. 어, 조금 짜, 한쪽은 괜찮아.
그래요 그래요.
이렇게 되는 거야.
네, 맞습니다.
<laughs>
그래서 토끼가 맛있어.
그래요.
그러면 그냥,
그러면 되면 오케이.
음.
그냥, 그냥 오케이야, 오케이.
네.
어,
이건 또 뭐야?
ผงชูรสตินี่
이거 넣어야 돼, 이거.
아, 씨. 그거 여기
แม่นหยังบ่นี่
태국에 없잖아.
뭐예요? 응? 태국에 없어, 이거? 응, 넣어야 돼, 이거.
설탕 아니야.
설탕 주스가. 응, 좀 넣어야 돼.
뉴스가라고 있어.
이거 사진 찍어놔.
응.
이건 사과.
달아, 달아.
โอ้หวานหวาน
설탕보다
사탕, 사탕.
มันหวาน
어,
이,
โอ้มัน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 จะบ่หวานเท่าน้ำตาล
이게,
응.
짜짜, 딸딸짜짜 하게 맛있어.
เออเย่เย่เย่
음, 그래서 넣는 거야.
คือ ไม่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 ได้เฮ็ดกิมจิโดยเฉพาะอันนี้
음.
겨울에
쓴맛.
แตงนี้แช่เกลือไว้ใส่น้ำหน่อยนึงบักแตงแช่เกลือไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับพี่น้องแช่เกลือแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วบัดที่นี้เพิ่นก็เอามาล้างนะครับพี่น้องประมาณยี่สิบ
เอซี่มก็สิบ่ทัน
ถึงสามสิบ นาที <laughs> มันบ่หลายครับเอามาเลี้ยนในมื้อนี้เฮามาเลี้ยนนะครับบัดนี้เอาบักแตงไปล้างน้ำนึงแล้วก็สิมาผสมกันแล้วบัดนี้
뚜끼 안 간대. 그래서 잘 됐다 그랬지.
<laughs>
너 맨날 산홍한테 끌려갔는데 이제 안 끌려가.
어, 양념이,
너 맘대로 해. 갈랜 가고 말랜 말고.
양, 양념이 좀 적을 것 같다.
นี่ครับพี่น้อง
아, 조금씩 넣어.
รายการนะครับเด้อบัดเด้อบัดนี้
괜찮아.
얘를 이렇게 여기다 이렇게 넣어.
속에다.
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเอานี่
조금씩.
เอานี่ยัดเนาะ
저요.
가운데.
응. 그건 그냥 놔두고,
อ๋อ
놔두고 그건
응.
อันนั้นบ่ได้
놔두고.
이렇게 이렇게 해서,
<laughs> เออ ยัดใส่แล้วก็วางอ่านี่ขั้นตอนสุดท้ายนี่
음, 살짝, 살짝.
อืมนี่พี่น้องครับผมนี่คือเฮ็ดส้มบักแตงเนาะครับพี่น้องเนาะยัดใส่เอาเอาอันเครื่อง
조금 많이.
응.
นี่
좀 많이 넣어도 돼. 이래갖고 이렇게 묻혀서,
แล้วก็ว่างเข้าไปนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่
음, 그렇지. 거기다가. 음,
อืม
그렇지, 그렇게.
พามาเรียนเอามื้อนี้กลับไปประเทศไทยก็ไปเฮ็ดเอาว่าซั่นได้ว่า
음,
กลับไปแท้กุกก็เป็นวรรณษาชิมจิเลยตุ๊กกี้เป็นคนเฮ็ด <laughs> ขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อกับบักแตงประมาณสี่สิบหน่วยนี่แหละนะครับพี่น้องบักแตงสี่สิบหน่วยผักเปี้ยนก็สองห่อแล้วก็อย่ามีหอมหัวใหญ่อีกสองหัวนะครับพี่น้องหลักๆเครื่องผสมก็สิมีประมาณนี้แล้วก็พี่น้องกลับไปเบิ่งอีกนะครับว่ามีส่วนผสมอย่างเนี้ยเครื่องปรุงนะครับเด้อขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ เราเป็นว่าฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเด้อ
남으 면 입 에다 얹으면 간이 더 이 렇게
괜 히 괜, 괜 찮 고.
돼 서 좋은 데 모자르면 이게 좀
นี่ อัดกล้องแล้วก็คือจบงานเนาะครับเนาะขั้นตอนก็มีประมาณนี้เครื่องปรุงก็มีแค่นี้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดได้นะครับเด้อนะสถานที่เฮ็ดก็บ่อยากอำนวยปานใดเพราะว่ามันคับมันแคบ
왜 안 잘랐 어?
อันนี้บ่ได้ตัด <laughs> เริ่มตัดก็มี <laughs> ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับผมเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์สนองวรรณสานะครับเด้อบ่ว่ามันบ่พอดอก
เอามีดมาปาดด้วยนั่นน่ะ
자, 자, 자.
อายุดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนครับแชร์ได้เลยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ การทำกิมจิบักแตงที่เกาหลีใต้นะครับผม